สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดซองสุ่มการ์ดนักฟุตบอลนะ เป็นท็อปนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ อีกหนึ่งซองนะ ซองที่แล้วเปิดมาได้แล้ว มีใบพิเศษหนึ่งใบนะ เกลือไปแล้วหนึ่งใบ เรามาดูซองนี้ครับว่า ดูซิว่า จะมีนักเตะคนไหนจะได้ลายเซ็นไหมนะครับ มาเดี๋ยวรอดูกันนะ อันนี้เป็นพวกอัตราการออกเนาะ อันนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะฮะ ผมเยอะแยะเหลือเกิน เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หนึ่งซองการ์ดแปดใบ การันตีหนึ่งใบพิเศษหนึ่งใบนะครับ มาลุ้นกัน เอาไปลุย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อืม นี่ป๊าบนี่ได้นะ คนแรกใครมา มาชุดไบเยิร์นมิวนิกนะ ลูคัส เอร์นันเนสนะครับ ลูคัส เอร์นันเนสนะ มาแล้วหนึ่งใบ สวยๆเลย เดี๋ยวนะ ไว้หลังไม่หลบมูนะ ผมขออนุญาตนะฮะ เช็คนิดนึง มันจะมีอะไรให้น่าลุ้นไหมอ่ะ โอ้โห ไม่รู้เลย ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง อ่ะ ไป ต่อไปเลย จูดเบลลิงแฮมมา เออ ได้จูดมา ได้จูดมา อ่า จูดมาแล้ว จูดมาแล้ว ต่อไปครับ เป็นเลเวอร์คูเซ่น คู่ อ่า ใครครับเนี่ย อุ้ย ใครเอ่ย ลูคัส อาเรริโอ กับแพทริกชีกอะ อ่า อ่า มาคู่ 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 นะ ต่อไป ฮอฟเฟนไฮม์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นใบพิเศษมั้ง อ่ะ เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อนนะ เออ แต่ไม่วิงวับเนาะ ผู้รักษาประตูนะฮะ ถ้าเบอร์ลินนะฮะ ต่อมาด้วย มุสซาเดียบี้นะครับ ปัจจุบันอยู่ไบเออร์เอ้ย อยู่วิลล่าแล้วนะ แล้วก็ไปต่อไปนะครับ ของใครเอ่ย ใหม่ แล้วก็ดูใบนี้ เป็นใบน่าจะใบพิเศษเนาะ ผมไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะ เลเวอร์คูเซ่นครับ ฟิวเจอร์สตาร์ ออกไปที่ ใครเอ่ย เอชโมดทัสโซบาเหรอฮะ เออ อ๋อ ประมาณนี้นะ โอ้โห มันมีตำหนิด้านหลังไง เนี่ยเนี่ย ชัดเจนเลยเนาะ นี่ตำหนินิดนึงสองจุดนะครับ เป็นจากโรงงานนะ เป็นจากที่ผลิตมาเนาะ นะฮะ นี่นะครับ ฟิวเจอร์สตาร์นะ ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ เนี่ย การ์ดก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ใบพิเศษหนึ่งใบนะครับ ผม ผมเปิดซองที่แล้วมันจะได้ใบวิ่งวับเนาะ เป็นแบบใบเหมือนแบบ เอ่อ สี สี สีเงินนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใบจูดเบลลิงแฮมนะครับ สวยๆเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ ลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ